ห่วย สามงวดแล้วเด้ ก็เสียอย่างมาดีดปากแล้วเด้อ
โอ้
สวัสดีครับจากเซียนทุ่งฝนครับ
ครับผมอ้าววันนี้ เซียนทุ่งฝนนะครับเนาะเพิ่นสิ
ครับ
อ่าบอกเลขสูตรของเพิ่น อันเป็นจังไดเลขสูตรนี่เฮ็ดมาได้โดนปานใดแล้วเซียนทุ่งฝน
ห่วยเฮ็ดมาโดนเติบแล้วเด้ล่ะ
โอ้อืม หลายปี
มันหังมันหังว่าขอสามตัวมันขอตะกลับ
โอ้ บ่เข้าสามตัวตรงมันเข้ากลับเข้าแบบใดเข้าโต๊ดจังซั่นบ่
บ่แล้วมันเข้ากลับเลขไทยมัน
โอ้มันไปเข้าสองตัว
มันนี่ก็เก้าแปดหาล่ะ
โอ้ เอิ่ม งวดเมื่อกี้นี่ปล่อยไปเก้าแปดห้า
ครับ
อ่า
มันออกหาแปดล่ะ
โอ้อืมมันมันมันมักหลายมันออกมันเป็นออกตัวกลับจังซั่น
ครับ
อืม แต่ว่าสสามตัวนี่ ของเซียนนี่ เข้าจักเที่ยบ่
มันบ่เขาเคลียร์แล้วสามตัวมันเข้าแต่ตัวกลับมัดชุดเสีย
อืม โอ
ตัวกลับสองตัวไทย้เนี่ย
เออ อืมฉะนั้นเราก็ต้องกลับไปกลับมาเอาแม่นบ่
ครับ
อืมส่วนหลายเป็นล่างคือเป็นบนเซียนทุ่งฝน
บน
บนติ
ครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลย
เอ้า โอ้มีชุดบนชุดล่าง
ครับ
เอ่อมันมันมันมาในไพ่สามตัวนั้นมาใส่คู่หนึ่งจังซี่
ครับ
โอ้ครับผมอืม อ่างวดที่แล้วนี่ก็เข้าสองตัวล่าง
ครับ
โอ้ เอาเป็นจังไดงวดนี่
วันนี้ศูนย์ศูนย์หก
เอ้า เฮ็ดไว้แล้วบ่
ครับ
เออเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว อืมสามตัวชุดสามตัวนี่
ครับศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หก
แปดหกสอง
แปดหกสอง
มีแค่นี้
โอ้สองหางนี่เฮากลับไปหมุนเอาอยู่ในนี้
ครับ
อืม บาดนี้สองตัวนี่เป็น
ล่างเก้าสี่ตัวเดียว
ล่างเก้าสี่ตัวเดียว
ครับ
อืม ล่าง เก้าสี่ตัวเดียว อืม
ครับ
บาดนี้เฮาเฮาสามตัวนี่เฮามาตัด บอกสามตัวแต่มันสิออกสองแม่นบ่
สองตัวท้ายครับมันกลับ
อืมมันจะเป็นหกสองสองหกสั่นศูนย์หกหกศูนย์สั่นบ่
ทุกที่ ครับ
อ้าว งวดนี้จะลงให้เซียนทุ่งฝนเป็นงวด คลิปแรกที่ออกอ่าอ่างวดแรกคลิปแรกเนาะ
งวดแรกครับงวดแรก ครับ
ที่มาออกของพ่อไว้นี่ครับผม
คลิปแรกของพ่อไหว
แปด อ่าแปดหก อ่
แต่ว่าเก้าสี่เลขล่างอันคันถ้าบ่เก้าสี่เอาอย่างมาดีดปากแล้วเด้อ
โอ้
จะ
อืม
จะเลขบนบ่ประกัน
โอ้ครับผม อ่า เลขบนไม่ประกันประกันแต่ล่าง อืม โอ้ขั้นสมมติว่ามันมาสามตัวศูนย์ศูนย์เอ่อศูนย์ศูนย์หกศูนย์ศูนย์เก้าเสียมันกลับหัวขึ้นหัวลงสั่นบ่
บ่กลับจักจักเสียนะ
โอ้มันมีแต่แบบศูนย์หกมันเอาหกศูนย์สิ
ครับขั้นศูนย์หกมันออกหกศูนย์ไปหลด
อืม เออ
ขั้นหกสองก็ออกสองหกไปหลดมันเป็นไงบุ
โอ้ อืม
มันหลายงวดแล้วเด้นเปลงสันสามสี่งวดมาแล้วเด้
เออ โอ้ก็เลยว่าให้กลับเอา
ครับ
เอ่อในในเลขในจำนวนนี่ให้กลับเอาเพราะว่ามันมันมีแค่สองหางเนาะ
ครับ
อืม
ครับ
เออ
เนี่ยอำเภอเขาโทรมาเอาตลอดนะเดี๋ยว
เออครับผมแปดหกแปดสอง เอา สองหกเอาลงให้มันมีตัวกลับ ลงให้พร้อมมันสิกลับไปตัวใด
ครับ
ศูนย์หกหกศูนย์ก็กลับให้แล้วหกสองสองหกก็กลับไปแล้วยังแต่แปดสองคือมันสิออกสองแปดซะบ่ เลขเลขล่างนี่
มันบ่มากปานนั้นนะ
เอ่อเลขล่างนี่ เก้าสี่ตัวเดียว
ครับเก้าสี่ตัวเดียวบ่ต้องกลับ
โอ้เป็นหกสี่ได้ปะ
เป็นไปบ่ได้ครับ
โอ้
แล้วก็แล้วแต่ เอฟ ซี สิ
อืม
ที่อันกลับบอกว่าเฮ็ดเอา
เออ อืม
แต่ว่าของผมนี่
อืม
มันบ่เคยเป็นนะ
เออ ชุดสามตัวบนนี่เน้นคู่ไหนเจ็ดน้องฝน
เน้นบ่เป็นครับมันมาทอๆกัน
โอ้เออให้ให้เน้นนี่คือมันมาแค่สองหางนี่ขึ้นอยู่กับความมักความชอบของ
ครับ
เอฟ ซี
ครับ
เออ
เน้นบ่เป็น
เออเน้นบ่เป็นบ่
แล้ว
อืม
เดี๋ยวเน้นได้แต่ล่างอย่างเดียว
อืม
เพราะเลขล่างมันเคยเข้าตรงๆมันหลายเที่ยนะ
โอ้ เห็นว่าว่าง่ายๆว่าเน้นล่างมาเถอะไป
ครับ
อืม
ผมเอา
อันอัน อันบนนี่บ่รับประกัน
บนนี้บ่รับประกัน
อืมตาเลขล่างนี่ ทักเปอร์เซ็นต์
ไม่ ว่ามันหลายยุ่นหรอวะในใจผมว่า
เออ เออมีล้านเอาล้านมีแสนเอาแสนจังซั่นบ่
ครับอาจจะพวกก็จะเสียคักแต่ได้
<laughs>
มันคงมันเป็นผู้มูลแม่
เออ เออก็แม่นอยู่อันนี้เฮาเป็นผู้บอกไปแต่ว่าหางเดียวนี่เตี้ยมันน่าสนอยู่นี่เลขล่างอ่ะ
ครับ หางเดียวครับ
เออ เลขล่างหางเดียวมันก็น่าสนคือกันอยู่ อืม อ่ามีโอกาสเป็นไปได้เบิดเนาะ อืม
ครับ
อืม แต่ว่าเลขล่างหางเดียวของเซียนทุ่งฝนนี่ เข้าจักงวดแล้ว
ห่วย สามงวดแล้วเด้
โอ้แต่ประเทศมานี่เขาติดกันคือสามงวด
ครับ
เอองวดนี้เป็นงวดที่สี่วะเถอะ
ครับ
อืม ก็เลยกล้ารับประกันเนาะ
โอ้ยก็แปดห้ามันมันก็ออกหาแปดล่างกันเด้
เออ
มันเพียงสั้นเนี่ยก็จะว่าบ่รับประกันกับอันนั่นแล้ว
อืม ครับเลขบนเนี่ย อืมอืม
ครับ
บอกก็ขึ้นอยู่กับความมักความชอบของ เอฟ ซี เน้นล่างหางเดียวคือเก้าสี่
ครับ ครับ
อืมอืม อืม เอา เอฟ ซี ฟังแล้วก็ไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าเพิ่นเน้นล่างหางเดียวคือ เก้าสี่ เก้าสี่สี่เก้าครับเอาครับ
แต่สามหนึ่งก็เข้ามาแล้ว
เออ
สามหนึ่งก็เข้ามาหาแปดก็เข้า
โอ้อืม
มีแต่เก้าสี่นี่แหละมันสิเข้าบ่งวดเนี่ย
เออ อืม ครับให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับ
อืม เอา อย่างว่า พอดีจังหวะ ว่างพอดีสันเด้นี่อืม
เมื่อ เมื่อวันพุธ ผมก็โทรหาอยู่ผมว่าสิลงงานนั่นน่ะ
เออ
ลงเลขเล่าน่ะ
โอ้ครับผมอืม
เลขเล่าเขาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยแหละ
โอ้ อืม
เขาซีซีกับสิบห้า
โอ้ อืม อ่าสำหรับเซียน ทุ่งฝนครับ เอฟ ซี ครับผมมือนี่เพิ่นมีแนวทางเอามาให้
ครับ
อ่าคือมีสามตัวบนอยู่อืมตั้งแต่ว่า
ครับ
เน้นล่าง สามตัวบนบ่เน้น นะครับว่าเน้นล่างอันเดียวหางเดียวคือ เก้าสี่ครับ เอฟ ซี ครับผม อืม อ่า ให้ เอฟ ซี เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะว่า เป็นของเซียนทุ่งฝนเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับ เน้นล่างหางเดียวคือเก้าสี่นะครับเด้อส่วนเลขบนนี้ หายไว้ได้เบิดอยู่มักกระจัดขัดกระพานครับ เอฟ ซี ครับผม คันบ่ถือ ตัวนี้เฮ็ดหยังก่อนเซียนทุ่งฝน
เอายางมาดีดรถ
โอ้
เอายางมาดีดปากเลย
เตรียมหนังสติ๊กยางหนังสติ๊กผู้นี้
<laughs> อย่างนั้นเทก็มารถ
เออเอายางไปดีดปากเซียนทุ่งฝนรถวสันครับ เอฟ ซี ครับผมถามว่าออกเก้าซีนี่วสันครับ เอฟ ซี ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณเซียนทุ่งฝนได้แล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับ